สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านที่เขามาติดตามช่องทาง YouTube กอบกล้วยงามเลยนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ออกมาพบพ้อกับห้อยก้อยคนสวยคนเก่าผู้เดิมนี่นะครับเอาสวัสดีครับห้อยก้อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพบพ้อกับหอยก้อยเก่าค่ะกับวันที่ 16 สิงหาคม 2568 ค่ะ
เฮ้ยมื้อนี้เป็นมื้อรวยบ่ห้อยก้อยมื้อนี้
แม่นค่ะ เป็นมือรวยมือโชคดีค่ะมื้อนี้
มื้อนี้เป็นมื้อหวยออกเนาะห้อยก้อยเนาะเอาวันนี้เปิดจากรายการห้อยก้อยมาครับ
มีสองรายการค่ะ
เอารายการแรกเป็นห้อยก้อยนี่ครับ
แม่นี่สูง150ค่ะ ฟันแท้สามคูค่ะ เป็นลูก
เอาแม่นี่สาเป็นห้อยก้อยนี่
สูง150ค่ะท้องก็พอผ้ารวยได้7 เดือนค่ะ
ท้องก็พอผ้ารวยนี่7 เดือน
แม่นค่ะ
พอผ้ารวยนี่เป็นลูกตัวใดห้อยก้อย
เป็นของพ่อลุงเพชรค่ะ
เป็นลูกไส้ลุงเพชรนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
แสดงว่าท้องนี่เป็นหลานลุงเพชรห้อยก้อยได้ท้องนี่
แม่นค่ะ
นี่ครับอ๋อครับสูง150ได้ห้อยก้อย
ค่ะ
นี่ครับก้อยสูง150แม่จังสี่เปิดราคาได้ห้อยก้อยมานี่
เปิดไว้59,000ค่ะ
59,000 บาท ควายที่ตั้งอยู่ไสห้อยก้อย
อยู่บ้านน้องบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดเลยค่ะ
ครับควายอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะนี่ครับท้องลูกตัวที่ไหนห้อยก้อย
ตัวที่สองค่ะ
ท้องลูกตัวที่สองครับนี่ครับโอ้ ท้องกับเจ้าผ้ารวยม้อยก้อย
แม่นค่ะ
เอาจุงไว้ไปทำคนห้อยก้อยเขาคนจากแพงถ่ายจังหน่อยครับพี่น้องแต่ว่าควายนิสัยดีนะพี่น้องนี่ครับครับ หูหูเคียงๆเลยครับครับ หนาลึกดีครับตัวนี้ เปิดไป59,000ม้อยก้อย
แม่นค่ะ
เอามาดิฝากเบอร์โทรหน่อยก้อยเข้ามาดิ
0963766140 ค่ะ
นี่ครับป๊อดเบิ่งความยาวครับพี่น้องสูง150สถานะทองกับพอเจ้าผ้ารวย เป็นลูกไส้ลุงเพชรน้อยก้อย
แม่นค่ะ
นี่ครับท้องจักเดือนอะไรก้อยนี่
ท้องได้7 เดือนค่ะ
ท้องได้7 เดือนครับพี่น้องแม่งครับนี่ครับ มีใบมีเอกสารครบมั้ย
ครบค่ะ
เอาหันหน้ามาบอกที่ที่เพิ่นน้อยก้อยเข้ามานี่ เอาบอกที่ที่เพิ่นน้อยก้อยเข้ามานี่
ตาแต้มค่ะ แก้มจ้ำค่ะหน้าเขาก็เปิดดีค่ะ
เพิ่นเป็นกล้วยสายได้ก่อนก้อย
สายป่านสุรินทร์ค่ะ
โอ้สายป่านสุรินทร์นะครับสูง150ครับเบื้องกีบเรียบครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นช้องเก่าเพิ่นว่าเป็นลูกสร้างอุดรม้อยก้อยตัวนี้
แม่นค่ะ
เป็นฟันแท้กี่คู่ก้อยนี่
ฟันแท้สามคูค่ะ
ฟันแท้3คู่ครับแม่งครับเบิ่งครับของเงี้ยงามครับพี่น้องเอ้ยเอาจูงง้นยางครับเพิ่นก้อยห้องยางงามเพิ่นก้อยห้อง กล้วยอยากตื่นเสียงรถจังน้อยได้พี่น้องแต่ว่ากล้วยนิสัยดีดีครับพี่น้องนี่ครับ ของหนาๆงามๆเลยครับพี่น้อง ทองกับเจ้าผ้ารวยนะครับ เจ้าผ้ารวยนี่เป็นลูกลุงเพชรครับเป็นหลานลุงเพชรนะครับได้ทองนี่ครับเอา นี่ครับมัน เอาแนะนำเกษตรกรผู้อยากได้กล้วยไปเลี้ยงให้ก้อยแม่นี่
ค่ะส่วนกีสนใจไปเขาคอเขาฟาร์มนะคะ ตัวนี้โครงสร้างดีค่ะเง่าลึกค่ะตัวนี้
ตัวนี้ยาวหนาลึกแล้วสูง
สูงค่ะ
นี่ครับใจลูกตัวแรกเป็นไงให้ก้อย
ใจลูกที่เด็ดเลยค่ะตัวนี้
นี่ครับใจลูกที่เด็ดเลยครับพี่น้องป๊อดมือเลยครับพี่น้อง รับประกันทองกันมากก้อยแม่นี่
รับประกันท้องค่ะ ตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่ครับที่ตั้งฟาร์มเฮาเสือนี่ก้อย
สอตะลุ่นทองฟาร์มค่ะ อยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดเลยค่ะสิเป็นเมืองสวงสุวรรณค่ะ
เอาฝากเบอร์โทรอีกทีนึงก้อยเฮามานี่
0963766140 ค่ะ ID ไลน์กับเบอร์นี้ค่ะ
นี่ครับผู้ที่สนจิตสนใจอยากได้ควายแม่ทองสูง150ครับ เปิดไว้ที่59,000 บาทไม่ก้อย
แม่นค่ะ
นี่ครับเขามาชมตัวจริงเลยครับตัวนี้ใหญ่เง่าลึกครับตัวนี้ ถ่ายหนาๆลึกๆเลยครับพี่น้อง เปิดราคาไว้ที่59,000 บาทครับสุดจิตสนใจกับเขามาสอบถามเลยครับ เบอร์โทรกับ 0963766140ครับกล้วยอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องป๊าดของเงียบงามครับพี่น้องเนี่ย เป็นมาเป็นลูกสร้างอุดรนะครับช่องเก้าคุณมาครับนี่ครับที่แม่นี่หรอครับพี่น้องหนามันคือสร้างอุดรนะครับพี่น้อง นี่ครับ มันนี่เปิด2รายการหน่อยก่อนเนาะ
แม่นค่ะ
เบิ้งครับกีบเรียบหนาๆเลยครับเบิ้งเผานี่ครับพี่น้องรับประกันทองเนาะ นี่ครับ เอาถอนหลังกินหน่อยนะครับก่อนเอาโชว์ความงามของเบิ้งในห้องก่อนชีวิตเบิ้งแม่ที่2ครับไป นี่ครับป๊าดเบิ้งความยาวเลยพี่น้องเอ้ยยาวปลารถไฟเลยครับพี่น้องตัวนี้ เปิดไว้จะได้ก็ให้ก้อย
59,000ค่ะ
ครับผู้ใดอยากได้ของดีของงามราคาถูกๆต้องติดตามที่ช่องทาง YouTube ก๊อฟควายงามร้อยเอ็ดนะครับเนาะ นี่ครับ ของดีของงามราคาถูกมาเปิดแบงค์แล้วพี่น้องเอ้ย59,000 บาทครับโทรเข้ามาสอบถาม ท่านอยากว่าเมืองตัวจริงก็ยินดีต้อนรับนะครับเนาะก็อยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับนี่ครับของที่สวยงามมากแล้วครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับเมืองความงามกับพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยครับ สุดจัดประหลัดบอกเลยครับแม่นี่ครับ มือนี้เป็นมือหวยออกเป็นวันที่16น้อยก่อนเนาะ
แม่นค่ะ
16 สิงหาคมนะครับพี่น้องเด้อ นี่ครับให้ถือเลขถือหวยถือเบอร์กับมาเอากล้วยไปเลี้ยงนะครับกล้วยแม่ทองสูง150เปิดราคา หลอดแสนหลายน้อยก่อนเนาะ
ค่ะ
แม่นตะกี้ในราคาเนี่ย2-3 แสนนี่ครับพี่น้องตัวนี้แต่มื้อนี้มาเปิดราคา59,000 บาทครับเอาฝากเบอร์โทรติดตามก่อนครับมื้อนี้
0963766140ค่ะ ID ไลน์กับเบอร์นี้ค่ะสนจิตสนใจก็ทักแอดทักไลน์มาแล้วค่ะ
เอาไปเบิ่งแม่ที่2บนต่อห้องมื้อนี้ครับเอาห้อยก้อยไปแม่ที่2สถานะ บอกสถานะเพิ่นให้ก้อยไปนี่
แม่นี่สูง148ค่ะเป็นลูกสาวเจ้าสั้นค่ะท้องใน7 เดือนค่ะท้องก็พอสร้างอุดรค่ะ
เป็นกล้วยสายได้ห้อยก้อยนี่ครับ
สายเพชรอุดรค่ะ
เป็นกล้วยสายพิรุดรนะครับฟันแท้กี่กล้วยก้อย
วัดแท้3คู่ค่ะ
โอ้ฟันแท้3คู่ม้อยก้อยตัวนี้ สูงร้อยเท่าไหร่ก็
สูง148ค่ะ
เป็นลูกสาวพ่อเจ้าสั้นน้อยก้อย
แม่นค่ะ
แม่งครับนี่ครับลูกสาวพ่อเจ้าสันครับ ท้องก็พอสร้างอุดร
ค่ะ
เอาจุดเด่นตัวนี้เป็นให้ก้อยเท่านี่
ตัวนี้โครงสร้างยาวค่ะอ้างค่ะ
กล้วยตัวนี้หนาอ่างลึกน้อยก้อยเนาะนี่ครับเป็นกล้วยที่ตันเลยครับพี่น้องตัวนี้โอ้มึงนี่ครับมึงความงามครับพี่น้องมึงถ่ายครับว่าจะเป็นยังมึงถ่ายแล้วพี่น้องตัวนี้ครับ ส่วนสูง148เนาะมันกล้วยสาวทองแหลงน้อยก้อยนี่
แม่นค่ะ
นี่ครับเพิ่นอยากตื่นเสียงรถจังไงแล้วพี่น้องแต่ว่ากล้วยนี่ใสดีดีครับพี่น้องเอาหันหน้ามาให้เพิ่นเบิ่งหน้าก้อยเฮา สร้างหนาเบิ่งแนว นี่ครับเบื้องทางหน้าครับเอาบอกอัตลักษณ์เพื่อนให้ก่อนไปนี่
ตาแต้มค่ะแก้มกระจำจำค่ะ
เอาดึงมันเขาลงมาเพื่อนให้ก่อนเปิดโอ้ยเขาเปิดงามดีครับตัวนี้ครับเป็นลูกสาวเจ้าสั้นหน่อยก่อนเนาะ
แม่นค่ะ
นี่ครับ ลึกหนาเผาอย่างเงี้ยเลยครับพี่น้องมึงครับ มึงกีบเดียวครับพี่น้องตัวนี้วันนี้แมงสี่เปิดราคาได้ก่อนไปครับ
เปิดไป62,000ค่ะ
62,000 บาท สูง148สาวทองแรกน้อยก้อย
แม่นค่ะ
เฮ้ยอนาคตถึง150ไปเลยก้อยนี่
ถึงค่ะ
โอ้อนาคต150แล้วครับเอาจุงไว้พี่ก้อยเฮามันจะตื่นเสียงรถได้พี่น้องเด้อรถอยากหลายจังหน่อยครับมันเลยแต่ว่ากล้วยนี่ใสดีดีครับพี่น้องเนี่ยครับ นี่ครับเบิ่งเหลี่ยมตัวครับป๊าดแบบหนาลึกด้วยครับตัวนี้ เอาฝากเบอร์โทรหน่อยก่อนครับแม่นี่
0963766140ค่ะ
0963766140ม้อยก้อยกล้วยอยู่บ้านไหนก้อยมานี่
ค่ะ อยู่บ้านน้องบอนตำบลน้องแก้วอำเภอเมืองจังหวัดเลยค่ะสิเป็นเมืองสวงสุวรรณค่ะ
นี่ครับ กล้วยลูกสาวเจ้าสั้นครับพี่น้องป๊าดเบิ่งตาเต็มครับแก้มจำครับ เปิดไว้ เป็นลูกสาวพอเจ้าสั้นมันบ่
แม่นค่ะ
ในท้องกับสร้างอุดรม้อยก้อย
ค่ะ
มีใบเกิดพร้อมม้อยก้อยนี่
มีครบค่ะ
นี่ครับมีใบเกิดพร้อมนะครับตัวนี้ครับ โอ้มงคมหนาคมอ่างครับพี่น้องเอ้ยมันนี่ครับ ท้ายกลางแกงน้อยกว่าไหมเนาะเอาเบิ้งเหลี่ยมรอบตัวกันนะพี่น้องครับ โอ้สุดจัดเลยครับแม่นี่ ถ้าจะพี่น้องคนอยากได้กล้วยไปเลี้ยงแนะนำเกษตรกรได้ก้อย
ตัวนี้โครงสร้างมาดีด้วยค่ะอ้างลึกหนาค่ะตัวนี้
เป็นกล้วยที่
นาเก็บเขาคอกค่ะ
หนาหน่อยก้อยตัวนี้เนาะแม่งครับพี่น้องท้ายกลางแกงเลยครับพี่น้องนี่เปิดสปอตไลท์ท้ายเลยครับตอนนี้ มันหนาอย่างเงี้ยเลยครับพี่น้องมึงนี่ครับ มึงกีบเรียบครับพี่น้องกีบเรียบงามงาม มึงกีบเรียบครับ อ๋อมึงกีบเรียบใหญ่เลยพี่น้องดูใหญ่เลยครับกล้วยแม่นี่ท้องกับสั่งอุดรได้7-8 เดือนน้อยก้อยเนาะ นี่ครับ เอา ฝาก พี่น้องเนี่ยก้อยไปแนะนำคนในห้องมัน
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube กอล์ฟงานอะไรด้วยค่ะค่อยแม่สาวหน่อยปีไปทั้ง อำเภอกุดขอบปุ่นจังหวัดอุบลค่ะ
นี่ครับใครอยากได้กล้วยแม่ทองนะครับชุดนี้มีแต่แม่ทองใหญ่ๆหนาๆเลยครับพี่น้องครับ เปิดไป 62,000 บาทน้อยก้อย
แม่นค่ะ
นี่ครับกล้วยแม่สาวอีพี่มาปิดไปแล้วครับเด้อไปทางอำเภอพุทธขปุนจังหวัดอุบลจัดส่งเรียบร้อยน้อยก้อยเนาะ
ค่ะ
นี่ครับวันนี้เอาของดีมาเปิดแบ่งพี่น้องครับ ก่อนสิจบคลิปเดี๋ยวจะให้ก้อยจัดถามงานเบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับโอ้เบิ่งครับวันนี้ นี่ครับเบิ้งของงามๆครับนี่ป๊อดเบิ้งความอ่างครับพี่น้องหนาอ่างเง่าด้วยครับกล้วยตัวนี้ตัวกิ่งงามนะครับตัวนี้ สูง148บวกลบเป็นไว้ก้อย
ค่ะ
สถานะทองได้7 เดือนครับเจ้าสร้างอุดรครับนี่ครับป๊อดครับผู้ใดที่กำลังมองหากล้วยแม่ทองนะครับชุดนี้มีแต่แม่ทองเงี้ยๆงามเลยครับพี่น้องมาเปิดแบงค์ครับพี่น้องเนี่ย หนาลึกเลยครับแม่นี่สายเพชรอุดรครับตัวนี้ สาวทองแรกครับ ครับขอกราบคำว่าสวัสดีครับ